สวัสดีครับผมแล้วพบกับผมดิวนะครับจาก AW Artwall นะครับผมและนี่คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับพบกับผมโปรเจกต์แรกนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการอณาสิริเวสเกตซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการ Westgate Community นะครับสังคมคุณภาพจากแสนสิริครับผมและตอนนี้นะฮะทุกคนก็จะเห็นว่าข้างหลังผมเนี่ยทีมงานก็ ทีมงานอยู่นู่น <laughs> ซึ่งแน่นอนครับโซนที่เราทำนะฮะก็จะเป็นโซนส่วนกลางนะครับของโครงการนะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยยาวไปตลอดเส้นทางที่เราเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็โซนนี้นะจะเป็นโซนที่ค่อนข้างใหญ่นะสามารถมีโซนจ็อกกิ้งแล้วก็มีโซนสวนสัตว์เอ้ยไม่ใช่สวนสัตว์หรือเป็นโซนแบบสัตว์เลี้ยงซึ่งพอพูดถึงอย่างนี้แล้วก็คือรูปภาพที่เราจะ paint กันวันนี้ครับทุกคนก็จะเลยแบ่งเป็นสองโซนก็คือจะเป็นโซน kids zone นะโซนเด็กน้อยนะนู่นนี่นั่นแล้วก็มีโซน pet zone นะครับสำหรับไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ kids zone นะครับแบบที่เรา paint กันนะฮะก็จะเป็นนี่เลยหน้าตาออกประมาณนี้ซึ่งจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าครั้งนี้ด้วยความที่ขนาดอ่ะมันยาวนะทุกคนมันมีขนาดยาวประมาณยี่สิบสี่เมตรนะครับทุกยี่สิบสี่เมตรฟังไม่ผิดนะทุกคนต่อโซนนะครับซึ่งแน่นอนเวลาสองโซนรวมกันจะเป็นสี่สิบแปดเมตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกโซนหนึ่งก็จะเป็น pet zone เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเวลาเราย้ายไปโซนนู้นก็จะหน้าตาอีกแบบหนึ่งแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ paint จาก kids zone กันก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามกันโอเคลุยงานกัน
เราประสบปัญหานะทุกคน ปัญหาเล็กน้อย เราเพ้นกันตรงข้างในที่มันเป็นพุ่มไม้ที่เห็น และในนั้นก็มีรังมดอยู่นะทุกคน ก็จะโดนกัดกันสักเล็กน้อย ไม่ติดเลย โอเค อ่ะ วิ่งไปอีกรอบ
คือถ้าน้องไม่เห็นก็คือไม่ศรัทธาแล้วไม่มีอะไรหรอกคือที่ทำอะไรกันเนี้ยอ่ะมาโอเคอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเมื่อกี้ผมได้วิ่งรอบหนึ่งแล้วนะครับแล้วไฟเพื่อให้ไฟมันติดนะทุกคนแล้วก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยอันนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นขนาดไหนนะแล้วก็คือนี่คืออัปเดตนะครับคร่าวๆของวันนี้นะครับทุกคนเราก็คือผนังฝั่ง kids zone อ่าถูกต้อง kids zone ก็คือจะเป็นพวกใบไม้อะไรพวกนี้เราลงคร่าวๆไว้ก่อนว่าจะ mark สีไว้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับจะมีอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นตัว pet zone นะทุกคนแต่ว่าวิธีการทำก็จะคล้ายๆกันแบบวันนี้เลยก็คือเราอาจจะต้องเข้างานช่วงกลางคืนนะหรือเราจะให้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูโดยรอบนะว่าภาพตอนที่ขึ้นแล้วทั้งสองฝั่งเนี่ยเวลาขึ้นแล้วเป็นยังไงแล้วเราอาจจะ move เรื่องของการทำงานเนี่ยมาเป็นช่วงเวลากลางวันมากขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นสีสันที่แท้จริงตอนกลางวันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อัปเดตไว้แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวันที่เหลือกันต่อเลย
เอาละค่ะกลับมากันอีกครั้งกับที่อณาสิรินะคะเห็นสองเพราะว่าวันนี้พี่ดิวไม่เข้าค่ะก็วันนี้เป็นสองเข้าแทนวันนี้ก็เป็นวันที่สามของการทำงานเนาะที่ได้เห็นด้านหลังนี้ก็จะเป็นผนังของเพชรโซนที่พี่ดิวบอกก่อนนะว่าจะขึ้นผนังของเพชรโซนก็ข้างๆกันเลยไม่ได้ไกลกันมากอันนี้ก็เป็นผนังเพชรโซนที่เราเริ่มร่างกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลง plain ๆบางส่วนไปบ้างแล้วเนาะที่จะเห็นก็เป็นรูปเห็นหลังๆปะตรงนู้นเป็นรูปน้องหมานะคะเดี๋ยวเราขึ้นแบบไว้ข้างบนนี่เป็นยาวๆเลยผนังนี้ก็จะยาวทั้งหมดยี่สิบสี่เมตรสูงสามเมตรนะคะก็ยาวพอๆกับผนังนู้นเลยก็คือไซส์นี่คือเท่าๆกันแต่ว่าสีของโทนฝั่งนี้ก็จะต่างกันหน่อยโดยที่ base ของสีผนังนี้ก็จะเป็นสีครีมเนาะที่เห็นกันเพราะว่าผนังนู้นจะเป็นสีเขียวโดยที่วันนี้นะคะเราจะเริ่มทำการ paint ผนังฝั่ง kids zone ต่อเนาะแล้วก็เดี๋ยวดูทีว่าเราจะเหลือเวลาในการ paint ผนัง pet zone ต่อไหมก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุยงานกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่คือผนัง kids zone ค่ะทุกคนก็เรามาเริ่ม paint กันก็จากที่เห็นเนาะ เราเริ่มลงเยอะขึ้นจากตอนที่เราจบไปเมื่อวานเมื่อวันก่อนไม่ใช่เมื่อวานก็เดี๋ยวเราเริ่มลงสีกันต่อเลยก็จะถมทั้งหมดที่เว้นเว้นว่างไว้อยู่เนาะเดี๋ยวขึ้นแบบเทียบให้ดู ข้างบนปึ้งนี่อันนี้คือแบบที่เราจะ paint กันและนี่คือผนังที่เรา paint ไปได้แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา paint ต่อให้มันครบทั้งผนังแต่ว่าจะมี detail น้อยที่เราเดี๋ยวค่อยมาเก็บกันก็เดี๋ยวรอดูการทำงานกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะเราทำตั้งแต่ฟ้าสว่างจนตอนนี้มืดแล้วแล้วก็ให้น้องๆเริ่มซ้ำสีสีเดิมบางสีที่เราลงไปแล้วก็ลงเพิ่มให้ plain plain ให้มันเต็มเพราะว่าตอนที่มันสว่างจะเห็นว่ามันด่างอยู่แต่มืดๆเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นเราต้องใช้ไฟช่วยเนี่ยตอนนี้ก็ใช้เปิดไฟช่วยฉายให้มันเห็นชัดขึ้นแล้วเราก็เริ่มลงบางจุดที่ไม่ลงอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นใบสีเขียวเนี่ยเองก็ยังด่างเลยเราต้องลงทับเพิ่มแล้วก็พวก detail พวกหน้าตาลายเส้น detail ที่เราตัดอ่ะเดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันการทำงานเราต่อ
ไอ้ตอง เนี่ยภาพพังดอกไม้สวยๆเนี่ย
โอเคค่ะทุกคนก็ สำหรับวันที่สามเนาะก็จะประมาณนี้ก็น่าจะจบที่ผนังนี้แหละผนัง kids zone เนาะทุกคนที่ทุกคนเห็นกันก็ คิดว่าน้องๆน่าจะลงกันครบแล้วล่ะเหลือ detail ก็กำลังค่อยๆไล่ๆเก็บก็เดี๋ยวค่อยมาดูทีน่าจะถัดไปตอนใกล้เสร็จแหละเดี๋ยวมาดูกัน
โอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็กลับมาสู่วันที่ เจ็ด ของการทำงานนะครับของหมู่บ้านอณาสิรินะครับผมวันนี้เราก็จะเห็นว่าเรากำลังทำงานอยู่ที่เพชรโซนนะผนังเพชรโซนนะครับซึ่งวันก่อนน้องสองจะได้อธิบายเราก็เห็นผนังคิดโซนซึ่งมันค่อนข้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็เลยมาลุยเพชรโซนกันต่อนะครับผมแบบที่สำเร็จรูปมันก็จะเป็นประมาณนี้เราให้ทุกคนดูกันอีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้คือตอนแรกทุกคนจะเห็นว่ามันลงสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันยังไม่มีความเรียบร้อยขนาดนั้นเราก็เลยต้องเข้ามาเก็บสีนะครับก็เก็บ detail บางอย่างก็เลยกะว่าวันนี้จะทำให้มันจบแล้วเรามาดูภาพตอนกลางวันกันที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค ไปลุยกันเลย อ่ะ มาถึงช่วงท้ายรายการของเรา ของวันที่เจ็ด จะบอกว่าวันที่เจ็ดวันนี้เราก็เลยอาจจะลง ได้ ประมาณหนึ่งซ้ำสีนะทุกคนมันก็เลยจะดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆอ่ะคุณไม่เห็นหรอกผมก็ไม่เห็นเหมือนกันมันก็เลยเท่ากับว่าวันที่เจ็ดวันนี้เราก็เลยจะซ้ำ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 พรุ่งนี้เราจะเข้ามาเพื่อเพิ่ม detail ที่มันอยู่ตามแบบนะเหมือนที่เราขึ้นไปให้ดูตอนแรกนะว่ามันจะมีลายเส้นของกลีบเกสรนู่นนี่นั่นอะไรว่าไปนะครับซึ่งมันก็ต้องดูกลางวันนะทุกคนอย่างที่ผมบอกมาทุกๆคลิปว่าแสงกลางวันดีที่สุดนะในการมองงานโอเคแล้ววันนี้เลยถมๆๆแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะจบพรุ่งนี้แหละไม่อยากให้มีวันที่เก้า
ที่สิบที่สิบเอ็ดที่สองที่สามสี่
โอเคอาจจะจบวันพรุ่งนี้จริงๆเป็นกำลังใจให้ด้วยทุกคนขอบคุณครับ นี่นี่ สองไม่ตลกนะเว้ย อะไรเนี่ย เอาทุกคนวันนี้ก็กลับมาวันที่เก้าแล้วนะครับผมก็จะบอกว่าวันนี้นะครับเราก็มาดูงานทุกคนอย่างที่เราบอกว่าเราลงงานไปได้ครบแล้วนะครับอย่างที่เราแจ้งไปแต่มันเกิดอุบัติเหตุที่ค่อนข้างเป็นปัญหากับทีมเพ้นท์ซัดหนักหนามากก็คือเราอะต้องมาแก้ผนังหลังจากที่ว่าตอนที่เราทาสีอะมันเกิดความชื้นจากผนังใช่ไหมแล้วมันเหมือนแบบเอาง่ายๆคือถ้าทุกคนนึกภาพมันเหมือนเรามาวาดรูปตอนหลังฝนตกใหม่ๆครับ แล้วน้ำมันก็จะไหลทำให้สีที่เราทาไปแล้วยังไม่แห้งอ่ะมันพรากสีลงมาไหลมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพไปดูเท่ากับว่าเราต้องกลับมาแก้ผนังใหม่ทั้งหมด ก็เลยต้องเข้างานกลางวันแทนเพราะว่าหลังจากที่เราทำงานช่วงกลางคืนเนอะแล้วปัญหาเนี้ยมันเกิดจากตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นเราก็คือต้องมาทำงานกลางวันเท่านั้นใช่เพราะว่ากลางคืนน้ำค้างเยอะความชื้นเยอะ ก็ ลุยครับ ให้มันจบๆไป ตอนนี้เราก็ทาสีผนังนะครับที่มันย้อยๆลงมาหมดแล้วนะครับแล้วก็กำลังเก็บสีที่มันมีด่างจากการย้อยมานะซึ่งมีหลายๆสีก็ใกล้จะครบหมดแล้วก็คิดว่าน่าจะเก็บต่อได้หมดตอนนี้ก็ให้พี่ดิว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 เก็บต่อ โอเคครับทุกคนครับแล้วก็ตอนนี้เราก็เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับก็รายการล่าท้าเพ้นของเราก็จะน่าจะยุติลงแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำค้าง เริ่มมาละมันได้บรรยากาศเริ่มมาละเริ่มมาแบบทำให้งานเราเนี่ยมันจะกลับสู่รูปเดิมคือถ้าเราฝืนทำต่อ มันจะเกิดปรากฏการณ์ ยับเยินกันไปนะเราก็จะต้องลากันสำหรับค่ำคืนวันนี้เนี่ยวันที่เก้าใช่ไหมครับทุกคนวันที่เก้า ครับก็เดี๋ยวไว้รอดูตอนเช้า ครับ ครับผม และมันก็เข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด จนได้ครับทุกคนครับซึ่งวันนี้จริงๆจะบอกว่าทุกอย่างนั้นน่าจะต้องเรียบร้อยแล้วซึ่งมันเรียบร้อยแล้วแน่นอนครับผมวันนี้เราก็เลยพามาดูบรรยากาศนะครับของผนังเพ้นท์นะฮะที่เราทำทั้งสองฝั่งนะครับผมหลังจากวันนั้นวันที่เก้านะทุกคนถ้าย้อนกันไปนิดนึงเราพูดว่าเราจะเก็บ detail นะฝั่ง pet zone เราก็ได้ทำการเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นหูตาจมูกปากแล้วก็สีต่างๆรวมถึงปัญหาสีย้อยที่เราเจอกันหนักมากนะฮะสำหรับ pet zone แล้วก็นี่ครับด้านหลังผมเป็น kid zone นะทุกคนเราจะเห็นภาพตอนกลางคืนวันแรกๆแล้วเราก็เลยรวมบรรยากาศมาให้ในตอนกลางวันนะครับและอย่างที่ทุกคนพอจะเดาออกนะฮะเห็นไหมเห็นใช่ไหมทุกคนครับจะบอกว่าถ้าทุกคนเห็นอะไรแปลกตาเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่หลายๆอย่างเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาแบบใกล้เสร็จสิ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นนี่ต้นไม้ถ้าสังเกตวันแรกๆนี่เตียนเลยใช่ไหมครับมันจะมีต้นไม้ผุดขึ้นมาจากดินนะครับทุกคนแล้วก็จะมีนี่ป้ายด้านหลังผมนะจะเป็นป้าย Bike Kids Park นะครับผมสีค่อนข้างเข้ากับงานเลยนะครับผมส่วนฝั่ง pet zone นั้นก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราเก็บภาพรวมให้ทุกคนดูนะมันจะค่อนข้างเรียบร้อยและน่าใช้สอยมากๆมันจะเป็นสวนส่วนกลางนะของทั้งสองโครงการก็คือจะมีทั้งสรานสิริซึ่งเราไม่ค่อยเอ่ยถึงแล้วก็ที่เราทำอยู่ก็คืออณาสิริอย่างที่บอกไปนะครับทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยจะใช้ถนนเส้นนี้ผ่านแล้วมันต้องเห็นงานเราแน่นอนนะที่เราอยู่ในโซนนี้จะเรียกว่า Westgate Community นะทุกคนออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างสมดุลนะฮะมีคุณภาพและปลอดภัยเพื่อการอยู่อาศัยอย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก่อนจากกันไปวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทางโครงการแสนสิรินะครับผมที่ให้โอกาสกับทางทีมงาน เอ ดับเบิลยู นะครับเข้ามาเพิ่มเติมสีสันให้กับสวนส่วนกลางแห่งนี้นะครับต้องลากันไปก่อนแล้วสำหรับคลิปถัดไปนะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะซึ่งนี่เป็นโปรเจกต์แรกที่มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสสำหรับพวกเราเลยนะเพราะต้องเจอปัญหานู่นนี่นั่นอย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับวันนี้ผมดิวและทีมงาน เอ ดับเบิลยู ทุกคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ จริงๆให้อยู่ให้ได้แล้ว นี่ ไม่จำเป็นต้องวิ่ง วิ่งอะไรพี่ แต่มันติดนานมันไม่ติดไม่นานเนาะ
ใช่
ต้องหาคนกระดึกกระดึกเรื่อยๆให้ไหม
ก็เดี๋ยวเราวิ่งผ่านอีกรอบหนึ่ง
เป็น background คุณลำบาก ตากล้องลำบากว่ะอ่ะ
ว่าถ้าไม่เห็นแฟนก็แสดงว่าโสดค่ะ
<laughs> เผื่อเสียงเข้านะ
ป่าต้นไม้บัง อ่ะ โอเค
เรา
โหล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 ได้ยินใช่ไหม แล้วก็วันนี้